สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
สวัสดีค่ะโฟกัสค่ะ
สวัสดีครับ ฟิล์มครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะพี่ฟิล์ม
ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่ที่ภูแก้วแอดเวนเจอร์ปาร์คนั่นเอง
เย้ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าวันนี้เรามาทำอะไร
เอ๊ะเรามากันทำไมครับเนี่ยโฟกัส
วันนี้นะคะเรานะคะจะมาแข่ง challenge กับช่อง wiwawawow tv ค่ะ เย้
ไหนว่าไงสาวน้อย
วีว่ามาแล้วสวัสดีค่ะ
นี่ครับผม
นี่นะคะ ชื่ออะไรคะวีว่าค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราสองช่องจะมาแข่งกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ช่องผมหรือว่าช่องวีว่าจะเป็นฝ่ายชนะนะครับเดี๋ยววันนี้ต้องมาดู
ก็ช่องเราอยู่แล้วนะ
เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับโอ้โหช่องเรานี่ขิงเก่งนะเมื่อวันจริงๆครับพี่น้อง
แต่วันนี้เราจะถ่ายเป็นเบื้องหลังนะ เพราะว่าเพื่อนๆก็สามารถจะไปดู
ใช่
challenge เต็มๆได้ที่ ช่องของ
wiwawawow TV
โอเค
แต่ก็วันนี้เราก็จะมาเอาเบื้องหลังให้เพื่อนๆดูกัน
ใช่ว่าเบื้องหลังเป็นไงนะ
ใช่ค่ะ
อาจจะสนุกมันฮาขนาดไหนก็ มาดูของเราได้นะ แล้วส่วน
ได้ค่ะ
ผล การตัดสินก็ไปดูอีกช่องหนึ่งได้ คือช่อง
ใช่ค่ะ
วีว่า
อะไรนะ ช่องอะไรนะ
ช่องอะไรคะ wiwawawow tv
ได้งั้นก็
ไปเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า
ครับผม
ไปครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง wiwawawow TV พี่วาวค่ะ
เย้
ว่าค่ะ
น้องวีว่าค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับช่อง
โฟกัสแอนด์ฟิล์ม
โฟกัสแอนด์ฟิล์มค่ะ
แฟมิลี่แก๊งอ่ะครับผม
แนะนำตัว
โฟกัสค่ะ
ฟิล์มนะครับผม
ตอนนี้นะคะพวกเราทั้งหมด
5 คน
5คนนะคะอยู่ที่ภูแก้วแอดเวนเจอร์พาร์ค
ใช่
พี่ครับเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้สถานการณ์
โอเค ตอนนี้เรากำลังจะเตรียมเล่น challenge แรกนะครับผมก็คือยิงธนูนั่นเอง ครับ
เป็นไงเคยยิงไหมเนี่ย
ไม่เคย เลย เดี๋ยว
ชนะไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเราโม้ไปแล้วก็ต้องชนะแล้วเนาะ
เฮ้ยแต่ว่ามันเป็นเกมที่แบบไม่ใช่ใช้ดวงนะพี่บีมใช้ฝีมือเนี่ย
ใช่ โอ้
ทุกทีดวงก็แพ้นะ
ไม่รู้ นั่นดิมีดวงเราก็เราช่างมันเถอะถึงเราใช้ดวงก็ไม่ชนะอยู่ดีเพราะว่าเราไม่มีดวง
ทีมเรานะคะจะแบบว่าส่งตัวแทนโดยการยิงฉุบกันนะยางยิงยาวกระเป๋ายิงฉุบ ไป
ช
อ๋อ
นะไปก็ได้ไป
อะไรอ่ะ
คนแพ้สิ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาแพ้ลงไปเหรอ
เอาแพ้ไปแพ้ไป
อะไรอ่ะ
ส่วนผมนะครับจะเป็นตัวแทนเองเพราะว่าผมคนเดียวมีคนเดียวนะครับผมโอเค
โอเค เอาตรงนี้ดิ
อ่ะใครก่อนเราใคร
พี่พิมพ์ก่อนเลย
พร้อมยังครับ พร้อม
one two three
ฮัลโหลเหรอ
งั้น
เอาเลย
ว้า เอาถึงแก้มไว้ถึงแก้ม
3 3 2 1เอา เอ้ย
พี่ฟินได้แต้มแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
แพ้ชนะผู้หญิงเป็นไงบ้างครับ
โอ้ชนะผู้หญิงครับธรรมดาครับเก่งกับผู้หญิงเก่งกับเด็กครับตัวที ธรรมดาครับน้อง
ขออีกทีไหมเราอยู่ที่เครื่องเล่น Spider Swing อันนี้นะคะ ตัวแทนช่องที่จะแข่งก็จะเป็นน้องวีวา เอ๊แม่เคาะเลย
ครับส่วนตัวแทนของผมนะครับผมก็คือผมเองเอ้ย
ใช่เหรอ
ไม่ได้ก็คือตั้มโฟกัสนั่นเองนะครับผม
เย้ ไปงั้นไปเลย
นะครับเป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นค่ะ
ว้าว
มาไปเลย
เป็นไงครับพี่ฟิล์ม
ครับผม อันนี้ก็เล่นกันนะครับเด็กๆเล่นกันหรือเปล่าไม่รู้ก่อนไม่รู้ว่าเบี่ยงอะไรขนาดไหนแต่ว่าโฟกัสอยากเล่นนะแต่ว่าวีว่าดูกลัวๆนิดนึงนะครับผมความจริงผมก็อยากเล่นนะแต่ว่าเล่นไม่ได้เพราะว่า มันน้ำหนักเกินนะครับผมอ่ะใช่คราวนี้ให้เขาเอาไว้ให้เด็กเล่นแล้วก็จะดูกันเราก็จะดูน้องเล่นแล้วก็เชียร์น้อง ตอนนี้นะจากที่น้องวิว่ากลัวตอนนี้น้องวิว่ารู้สึกว่าจะแบบสนุกกันนะ
แต่ตอนนี้นะคะก็จะถอยหลังแบบกระตุกอีกรอบหนึ่งนะโฟกัสสู้
ทุ กคนมาเชียร์ว่าน้องวิว่าจะร้องไห้ไหมรอบนี้
มาดูกัน
ทุกคนมาเชียร์นะว่าน้องจะร้องไห้ไหม
เฮ้ยน้องไม่กลัวจริงนะพี่ฟิล์ม
วิว่าไม่กลัวแล้ว เอ๊ยิ้มแล้ว เอ๊
โฟกัสนี่สนุกเลย
ครับผม
ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาถึงโซน Rock Climbing นั่นเองก็เป็นหน้าผาที่เราจะแข่งกันนั่นเองนะคะมีความสูงทั้งหมด 13 เมตร
3 เมตรนี่สูงมากเลยนะ
ไม่รู้นะคะว่าพวกเราจะทำสำเร็จไหมเพราะว่ามันสูงแบบเท่าที่แบบเคยปีนมาเลยสูงมาก
ใช่ ใช่ครับผม ผมก็กลัวตอนนี้กลัวไหม
<laughs> กลัว
นิดนึงนิดนึงเดี๋ยวเรามาแข่งกันดีกว่านะว่าใครจะปีนได้สูงกว่าใช่ไหมไปงั้นไปเลยดีกว่า
โอเค ไป
ไปครับผม
คนต้องเชียร์เรานะเพราะเราเป็นผู้หญิง เกี่ยวเหรอ
ทุกคนต้องเชียร์ผมนะครับเพราะผมเป็นผู้ชาย
1 2 3 เย้ พี่ปีนสู้สู้พี่ปีนสู้พี่ปีนพี่ปีน
ว้าวดูก่อนว่าเป็นยากมาแค่ไหน
พี่ปีนไปแล้วพี่วาว
แล้ว
โห
ดูพี่ฟิล์มอ่ะ
เอ๊ะไงดีเนี่ย
มือซ้ายครับก้อนหินมือซ้ายครับ
ว้าวมือซ้าย
เอาละครับ สูสีสูสี จี้จี้จี้
ตอนนี้คือพี่ว่าบอกไม่เอาแล้วนะคะทุกคน ทุกคนพี่ว่าจะยอมแพ้
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มดูแลพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มสู้สู้
พี่วาวสู้
พี่ฟิล์มสู้สู้
พี่วาวสู้
พี่ฟิล์มสู้สู้พี่ฟิล์มสู้สู้
พี่วาวอย่ายอมแพ้
เป็นไงบ้างครับ
เมื่อย
เมื่อยตรงไหนบ้างเมื่อยตรงไหนบ้าง
แบบ มือครับแค่มือ
เป็นไงมื
แบบ ตรงเนี้ยมันแบบแขนตรงตั้งแต่ตรงเนี้ยถึงนี้
อชามือเจ็บไหม มือตอนที่จับอ่ะเหมือนกลัวมันลื่นมากเลยเพราะมือมันเปียก
เจ็บนิดนึง ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
มือมันเปียก
แล้วมือตรงนี้นี่คือแบบว่าเกร็งหมดแล้วอ่ะ
อืม
โอ้
แต่ก็สนุกดีชอบ
ย
อ่ะ
มากคึกมาก
เดี๋ยวไปดูรุ่น
ติดใจรุ่น
มินิ
ครับผม
กับรุ่น
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม
ว่าไง
ปล่อยพลังให้โฟกัสหน่อย
ไปดิ
อาจารย์นั้น
ไปน้องพี่
สู้ๆวาวาอย่าไปแพ้น้อง
เดี๋ยวดูเขาเดินดูเขาเดิน
แล้วส่งกลางอากาศปากพี่
วาวาแปะมือกัน แปะมือแพ้ใช่ไหมไม่
ใช่
ชนะสิ
พี่จะสอน
ตอนนี้ก็ผมกำลังจะลองขึ้นดูนะครับว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่า
ถอดถุงเท้าได้ครับเดี๋ยวลื่น
เดี๋ยวตอนนี้พี่พิมพ์จะเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะฮะ
ใช่ค่ะ
lead พร้อม lead พร้อม3 4
เอา ต้อง3 4ก่อนไป1 2 1 2 1 2 2 1เอาเนี่ย
<laughs> ตอนนี้เรามี lead สีเหลืองกับสีชมพู
เสียง
ครับ
ไม่มั่นใจอ่ะ
3 4 1 2 1 2 1 2 1 2 1ว้า3 4 1 2 3
ไป
อย่าแพ้เขา
ตอนนี้นะครับ โฟกัสเริ่มปีนขึ้นไปแล้วอ้าวล่วงตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ ไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่ครับว่าจะสามารถทันหรือไม่นะ เรามาลุ้นกันเลย
สู้เขาว่ะสู้ๆว่ะเก่งมาก
เมื่อกี้ในการเป่าขมอมนั้นนะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับตอนนี้
โอ้ ว่ะ อย่าแพ้น้องนะ
ขายืนขึ้นไปครับขายืนขึ้นไป
น่ากลัว
<laughs> ตอนนี้ โฟกัส กรีดร้องซะแล้วนะ
สู้
Action
นี่ตอนนี้พวกเรานะคะอยู่ที่สไลเดอร์
เย้
สไลเดอร์นี้นะคะก็จะมาจากข้างบนเขาเลยนะทุกคนเห็นไหมตรงนู้นเลยอ่ะโอ้สูงมากโอเค
ใช่
รอบนี้เราจะส่งตัวแทนเป็น
อยากรู้หัวใจจะเต้นแรงไหม
วีว่ากับ
น้องโฟกัสนะครับผม
โฟกัสค่ะ
ใช่แข่งกันก่อนเพราะมันนั่งได้2คนนะคะทุกคนอย่าลืมเชียร์นะ
ตื่นเต้นแล้วอ่ะ
อันนี้ก็สีชมพูนี่สีเหลืองอย่างนี้ดิ
สีชมพู
สีเหลือง
สีเหลืองสีชมพู
สีเหลืองสีเหลือง
สีเหลืองดีกว่า เดี๋ยวมาแข่งกันเลย ไป
มันจะได้ดูสนุก
ตอนนี้นะครับผมน้องโฟกัสแล้วก็น้องวีว่าแล้วก็น้อง วาวานะครับก็ได้อยู่บนยอดเขาตรงนู้นนะครับผมได้อยู่ บนยอดเขา เขาเรียกว่าเอเวอเรสต์นะครับผมตอนนี้ก็จะสไลด์ลงมาจากเอเวอเรสต์แล้วก็ลงมาสู่ตรงพื้นตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง
นะแล้วพี่มันขึ้นไม่เล่นเหรอครับเนี่ย
อ๋อไม่เดี๋ยวรอเป็นคู่ต่อไปเดี๋ยวแข่งกับน้อง วาว
อ๋อก็คือเล่นเหมือนกัน
ใช่แต่รอคิวใช่
โอเค
เดี๋ยวมาดูว่าคู่นี้เป็นไงมาแล้วเหรอ
ลุย
อ่ะ
โฟกัสกลัว ทุกคนแล้วได้ข่าวมาจากข้างบนเขาบอกว่าข้างบนน้องโฟกัสกลัว
สู้ๆไม่น่ากลัว
ตอนนี้พี่ฟิล์มกำลังจะขึ้นมาเป็นเพื่อนน้องนะครับ
ก็จะมาอยู่กับโฟกัสซะงั้น
โคตรมัน
มาแล้วทุกคนมาแล้ว
โคตรมัน
โอ้โฟกัส
มันไม่หาย แม่
โคตรแซ่บ โคตรแซ่บ
เป็นไงบ้างครับ
ได้ข่าวว่า
ใช่โฟกัสร้องไห้เลย
ถ่ายรูป
ไม่เหนื่อย
โอ้ถึงแล้ว
พี่มือเรียกมาจนเหงื่อเลย
นี่ไม่มีอะไรพูด
กลัวนิดนึง
ไม่นิดแล้วนะร้องไห้ขนาดนี้
ตอนแรกอะโฟกัสรู้ว่ามันจะแบบยังไงมันสูงอะแล้วตอนที่ลงมามันก็แบบมันเด้งขึ้นแล้วมันก็ลงแล้วมันก็เด้ง
อ๋อ แล้วพอลงเสร็จปุ๊บเป็นไงบ้างครับ
สบายเลย
สนุกหรือว่าไง
ก็สนุก
น่ากลัวค่ะ
ฮะน่ากลัวอยู่ดีเหรอ
ก็
อันนี้มีแต่มีคนสนุกนะเกมเนี้ยนี่
สนุกมากแต่บีบมือมากเลย
ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่โทเวอร์จ้า มันนะคะเป็นเครื่องเล่นไฮไลท์ของที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ชื่อว่า tower ก็หอคอยอย่างสูงเลยแต่ว่าอันนี้นะคะพวกเราก็จะแข่งกัน3คนใช่ไหมแข่งยังไงดีอ่ะ
คิดออกแล้วถ้าเกิดใครลงมากรีดก่อนคนนั้นแพ้
อ๋อใครเล่นแล้วกรี๊ดเหรอ
ใช่
แล้วถ้ากรี๊ดนิดนึงอ่ะ
กรี๊ดนิดนึง
ไม่ได้ว่าอย่า
ห้ามมีเสียงแม้แต่นิดเดียวเลย
โอเคก็เกมนี้นะครับผมก็คือแข่งกันว่าใครเนี่ยที่แบบว่ามีเสียง
กรี๊ด
ก็กรี๊ดแหละแต่ว่า
ได้น้อยที่สุด
ใช่
แบบเบาๆเลยอ่ะแต่ถ้าเกิดไม่มีเสียงออกมาเลยก็คือแบบสุดยอดอ่ะ
แล้วมาแข่งกันอย่างนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะกรี๊ดมากกรี๊ดน้อยใครจะกรี๊ดแบบ
พี่ฟิล์มหรือเปล่า
นั่นดีพี่ว่าเนี่ย
ใครจะเริ่มก่
ใครเริ่มก่อน
ก่อนสี่ใบ สี่ใบ
อ้าวพี่ก่อน
ยิงฉุบ ฉุบ
พี่ฟิล์ม
ฮะ
คนที่สองมาคนสุดท้าย
1 2 3เดี๋ยวเราไปเจอกันบนนู้นครับผมไป
ตอนนี้กำลังยืนเชียร์ค่ะ
ยืนเชียร์
หนูจะขอให้พี่ฟิล์มกรี๊ด
อยากให้ฟิล์มกรี๊ดใช่ไหมโฟกัสนะพี่ว่าพี่ฟิล์มจะกรี๊ดไหม
น่าจะไม่กรี๊ดอ่ะ
เหรอ แน่ใจนะ
แน่ใจ
โอ้ยน่ากลัวมากเนี่ยสูงมากเลยนะ
300% 200%
โอ้โห โอ้โห กดแล้วกดแล้ว แป๊บนึงโอ้โห ไป ไป
อ้าว
พยายามเก็บอยู่ไม่ไหวแล้ว ชิวๆครับน้อง
โดนมาหนึ่งคนแล้ว
โอ้โห
เป็นไงครับพี่ฟิล์มกรี๊ดดังขนาดไหนครับเนี่ย
เหมือนไม่
ประมาณ 1%
1% นะ
ไอ้เงี้ยพี่ฟิล์มลงมาแล้ว
ไม่เดี๋ยวจะนะเพียวอ่ะ
ตอนนี้รู้สึกขาจะหมดแรงนะครับ
เฮ้ยขาหมดแรงเลย
เป็นไงครับ เป็นไงบ้างครับ
ชิว
ชิวชิว
เดินขาสั่น
เป็นไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
น่ากลัวเดี๋ยวไปดูสัมภาษณ์ช่องนู้น
ได้
สนุกมากเลยอยากกิน
ว้าว โอ้โหไม่มีเสียงร้องเลยนะครับตอนนี้ ตบมือ
โอเคครับผมวันนี้ก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับการถ่ายคลิป challenge ของเราในวันนี้นะระหว่าง ช่องโฟกัสแอนด์ฟิล์มแฟมิลี่แก๊งกับช่อง wiwawawow ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ผลชนะก็คือยังไม่บอกนะครับผมเดี๋ยวต้องไปรอดูที่ช่อง wiwawawow tv นะครับผม
ใช่ค่ะ
ว่าช่องไหนเป็นฝ่ายชนะแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าช่องเราเก่งช่องเราหรือเปล่าหรือช่องนู้นหรือยังไงกันเนี่ยอยากรู้ผมก็ต้องไปดูช่องนู้นนะครับผมช่อง wiwawawow tv นะโอเคก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่นะครับผมสถานที่ภูแก้วแอดเวนเจอร์ปาร์คนะครับผมที่ให้เรามาถ่ายกันใช่ไหมวันนี้
ใช่ค่ะ
โอเคเราคลิปนี้เราก็ต้องจบแล้วนะใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม
กดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะถ้าเกิดอยากให้เรานะคะมาทำคลิปใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์กันมาเยอะๆนะจากคลิปนี้นะคะโฟกัสกับฟิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาเที่ยวได้นะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับผม
ใช่ค่ะที่เครื่องเล่นที่นี่สนุกมากเลยค่ะ
ครับผมกัสต้องลองไปเล่นนะเนี่ย
เดือไม่ไปไม่ไปไม่ไป
โอเคผมเล่นนี้ด้วยเนี่ยผมเล่นนี้ด้วยต้องลองไปดูนะว่าผมกินไว้อะ <laughs> ไปละเจอกันคลิปหน้า